สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกท่าน วันนี้ พระอาจารย์ จะได้มา ชี้แนะหรือมาสอน ชั้นป .สี่ วิชาพระพุทธศาสนา กับสังคม การ ที่จะสอน หนังสือทางออนไลน์นี้ หรือการสอน ตามปกติแล้วนี่ ไม่สะดวก ซึ่งเกี่ยวกับโควิด จึง มีการชี้แนะหรือการสอนทางออนไลน์ ดังนั้นนี่ พระอาจารย์ จึงมีวิธีให้นักเรียน ที่จะต้อง ได้สัมผัส สอนทางออนไลน์ โดยการ ที่จะมี ภาพประกอบหรือเรียกว่า PowerPoint ประกอบด้วยภาพต่างๆ ให้นักเรียนเข้าใจ ใน วิชาพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับสังคม พื้นฐานของเราเป็นอย่างไรขอให้ นักเรียนทั้งหลายจงสดับรับฟัง ดังต่อไป
วิชาธรรม ชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกกะ คือหมวดสอง บุคคลหาได้ยากสองอย่าง บุพการี กตัญญูกตเวที กำลังดูอะไรกันอยู่เหรอ เลิกเรียนแล้วยังไม่กลับบ้านกันอีก อ๋อ ต้นเจอข่าวเพื่อนนะครับ เขาทำงานตอนเย็นและวันหยุด หาเงินมาเลี้ยงยายที่เป็นอัมพาตเพื่อตอบแทนยายที่เลี้ยงเขามานะครับ อ๋อ ข่าวนี้นี่เอง เด็กดีแบบเนี้ยเป็นบุคคลที่หาได้ยากนะ
หายาก เพราะเขาอยู่ในที่กันดาร เลยเดินทางไปหายากเหรอคะคุณครู
<laughs> ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เอาละ ไหนๆก็พูดเรื่องนี้กันแล้ว ครูจะอธิบายเรื่องบุคคลหาได้ยากสองกันเลยก็แล้วกัน บุคคลหาได้ยาก หมายถึง บุคคลที่หาได้ไม่ง่าย เกิดขึ้นได้ยาก โดยทั้งสองประเภทได้แก่ หนึ่ง บุพการี บุคคลผู้ทำอุปการะก่อน หมายถึง คนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นก่อน โดยไม่หวังผลตอบแทน และไม่ใส่ใจว่า ผู้นั้นจะเคยทำอุปการะแก่ตนมาก่อนหรือไม่ แต่ทำด้วยจิตเมตตากรุณาเป็นที่ตั้ง เช่น มารดา บิดา ให้การเลี้ยงดูบุตรธิดา เป็นต้น
เหมือนที่คุณยายเลี้ยงเด็กคนนั้น โดยไม่หวังอะไรตอบแทนใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ยังรวมไปถึงบุคคลที่มีจิตอาสา ชอบบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆ เช่น ช่วยชีวิตสัตว์ อนุรักษ์ป่า รักษาสิ่งแวดล้อม เป็นต้น สอง กตัญญูกตเวที บุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน คำว่ากตัญญูกตเวทีแยกเป็นสองคำ คือ กตัญญู แปลว่า ผู้รู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้ว กับ กตเวที แปลว่า ประกาศคุณที่ท่านทำแล้วให้ปรากฏ รวมเป็นกตัญญูกตเวที หมายถึง คนที่สำนึกรู้ในบุญคุณที่ผู้อื่นทำแก่ตนแล้ว ตอบแทนบุญคุณ ทำคุณให้ปรากฏแก่สาธารณชน ด้วยวิธีการอันเหมาะสมแก่ฐานะ ผมช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน แบบนี้ถือเป็นการกตัญญูกตเวทีไหมครับ ใช่แล้ว ดีมากต้น การที่บุตรธิดา ตอบแทนคุณมารดาบิดา ด้วยการเลี้ยงดู ช่วยท่านทำการงาน เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน รวมไปถึงผู้ที่รู้สึกถึงบุญคุณของสัตว์ สถานที่อยู่อาศัย ประเทศชาติ หรือศาสนาเป็นต้น ที่ช่วยให้ตนได้รับความสะดวกสบาย อยู่เย็นเป็นสุข แล้วตอบแทนด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูล ดูแลรักษา และประพฤติตนเป็นพลเมืองดี อย่างนี้ก็ชื่อว่ามีความกตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาติศาสนา ใครรู้บ้างว่าทำไมในที่บางแห่งท่านจึงเรียกธรรมข้อนี้ว่า สัปปุริสภูมิ ซึ่งหมายถึงภูมิธรรมของสัตบุรุษหรือคนดี
เพราะคนดีจะมีความกตัญญูกตเวที ฉะนั้นความกตัญญูกตเวที เลยเป็นเครื่องหมายของคนดีใช่ไหมคะ
เก่งมากนุช คนดีทุกคนล้วนแต่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของจิตใจ โดยบุพการีและกตัญญูกตเวที จะจัดตามบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นสี่คู่ คือ หนึ่ง มารดาบิดา เป็นบุพการีของบุตรธิดา สอง ครูอาจารย์เป็นบุพการีของศิษย์ สาม พระมหากษัตริย์เป็นบุพการีของราษฎร สี่ พระพุทธเจ้าเป็นบุพการีของพุทธศาสนิกชน บุคคลทั้งสองประเภทนี้จัดเป็นทุลภบุคคล คือบุคคลที่หาได้ยาก บุพการีหาได้ยาก เพราะคนโดยมากถูกตัณหาครอบงำ ทำให้เป็นคนมักได้ เห็นแก่ตัว ไม่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลใคร ชอบเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ ถ้าจะให้ก็ต้องการผลตอบแทน มีชื่อเสียงเป็นต้น ที่ทำด้วยเมตตากรุณาหวังจะช่วยเหลือจริงๆ หาได้ยาก กตัญญูกตเวทีหาได้ยาก เพราะคนโดยมากถูกอวิชชาครอบงำ ทำให้ไม่เห็นคุณความดีของผู้อื่น ลืมบุญคุณ ลืมตัว รู้จักแต่คุณ แต่ไม่รู้จักตอบแทน ถ้างั้นที่บอกว่าหาได้ยาก เพราะแต่ละคนไม่ได้ทำหน้าที่ให้ถูกต้องแบบนั้นใช่ไหมครับ ใช่แล้วต้น บุคคลทั้งสองหาได้ยาก เพราะที่จะทำให้ถูกต้องสมบูรณ์ตามหน้าที่ของแต่ละฝ่ายจริงๆนั้นหาได้ยาก โดยมากมักบกพร่อง ทำได้ไม่เต็มที่ หรือทำได้ไม่ตลอด ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากครับคุณครู เอาละ งั้นก็รีบกลับบ้านกันได้แล้วทุกคน